รังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต วันนี้เราจะได้จุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ แล้วก็ร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชามหาราชนี และสรรเสริญบารมีต่อไป จุดเทียนถวายพระพรก่อนนะครับ
เออ
เชิญพร
เทียนอยู่ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวแจกเทียนแล้วจุด